อยากไป หาทำไม หายโอ้
จะไปไหนคะไหนบอกสิ
หาย่าโอ
ย่าโอ ย่าโออยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงพยาบาล
ย่าโอออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่
ฮะ
ย่าโอออกจากโรงพยาบาลหรือยัง วันนั้นไปส่งที่บ้านน่ะใช่ป่ะ ไปไหนลูก
จะไปหาย่าโอย่าโอหายยัง
ย่าโอหายแล้วจ้ะ
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้วจ้ะ
ขอดูหน่อย ขอดูย่าโอหน่อย
หนูไปโรงเรียนก่อนแล้วก็เลิกเรียนเดี๋ยวพ่อพาไปรับไปหาย่าโอ เพชรพราวต้องไปอาบน้ำก่อนจะไปหาย่าโออ่ะ กินรีบกินให้เสร็จ วันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอ
หนูไปโรงเรียนอยู่แล้วก็ขับรถเจ้าหนูต้าไปบ้านย่าโอตอนนะ
อ๋อเหมือนเมื่อวานที่พ่อไปรับนะไปโรงเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาย่าโอ
จะหายาโอไปจะไปโรงเรียนเลย
จะไปไหมโรงเรียนอ่ะวันเนี้ย
อยากไป หาทำไม หายาโอ
ฮะ โอ้